พายุไต้ฝุ่นคาจิกิ ซึ่งเมื่อวานนี้ขึ้นฝั่งบริเวณทางด้านของประเทศเวียดนาม ถึงแม้จะขึ้นฝั่งในช่วงบ่ายเนี่ยแต่ถามว่ากว่าจะอ่อนกำลังลงเนี่ยนะครับใช้เวลาพอสมควรทีเดียวครับ จนสุดท้ายกลายเป็นพายุโซนร้อน แต่ความเสียหายที่สร้างเอาไว้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับที่เวียดนามครับ พายุคาจิกิเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตอนตะวันออกของประเทศเวียดนามในช่วงบ่ายนะครับของเมื่อวานนี้ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 118 ถึง 133 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเคลื่อนด้วยความเร็วแค่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองต้นไม้เนี่ยถูกถอนโอ้โหเรียกได้ว่าล้มทับรถล้มลงในถนนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อวานที่เรารายงานกันไปว่าทางการเวียดนามเองได้มีการประกาศให้อพยพมากกว่า 586,000 คนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตแล้ว 1 รายครับโดยสาเหตุมาจากการที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวหลังคาบ้านจังหวะที่ปีนขึ้นไปถูกไฟช็อกเสียชีวิตนะครับล่าสุดกรมอุตุของไทยรายงานว่าพายุคาจิกิอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและเคลื่อนเข้าปกคลุมทางสปป.ลาวและอีสานตอนบนของไทยในช่วงเช้าวันนี้ครับและจะค่อยๆกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนมาเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือของไทยช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ก็คืออ่อนกำลังลงแต่ไม่ได้หมายความว่าฝนจะไม่ตกเพราะว่าภาคเหนือวันนี้ฝนตกเยอะเลยประมาณ 80% ของพื้นที่นะครับแล้วก็หลายจังหวัดฝนตกหนักไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกก็เพชรบูรณ์ส่วนภาคอีสานวันนี้ฝนเยอะเหมือนกัน 80% นะครับแล้วก็หลายจังหวัดต้องตั้งรับกับฝนไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและที่กาฬสินธุ์ ภาคกลางก็น่าจะได้รับอิทธิพลจากเจ้าพายุตัวนี้เหมือนกันมีฝนประมาณ 70% นะครับแล้วก็หลายจังหวัดฝนยังตกหนักอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีรวมไปถึงที่กาญจนบุรีครับ
ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันครับวันนี้มีโอกาสเจอฝน 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับก็เตือนภัยกันที่ นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และที่จังหวัดตราดนะครับ ใครออกห่างจากฝั่งถ้าเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับภาคใต้วันนี้มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งครับก็เตือนภัยกันที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา และที่ภูเก็ตนะครับเช่นกันหากว่าห่างออกจากฝั่งมีโอกาสเจอฝนมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับกรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเจอฝน 70% ของพื้นที่ ถ้าฝนจะตกเนี่ยอาจจะตั้งแต่ช่วงสายๆวันนี้จนถึงช่วงเย็นเลยนะครับ